ครับ สวัสดีครับ ผม Poolsak Inderis นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำนะครับ ตัวประคองสปริง ดังดังรูปนี้นะครับ ถ้าทำเสร็จออกมาแล้วจะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ไปที่ new นะครับ แล้วก็ part แล้วก็โอเคออกมาได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปที่ sketch เป็นเส้นลายก่อนนะครับ ลายแล้วก็เลือกที่ front plane นะครับ แล้วก็ normal to ให้หันหน้าเข้ามาหาเรานะครับ จากนั้นก็จะลากเส้นเป็น เป็นเส้นรูปร่างคร่าวๆนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องคำนึงถึงขนาดความยาวของมันนะครับ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่ามีเส้นประสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ที่จะช่วยเราให้เราลากเส้นได้ใกล้เคียงกับความจริงมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ กดปุ่ม อี เอส ซี ออกมา ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาทำความสัมพันธ์ของเส้นนะครับ โดยเลือกเส้นนี้ให้เป็นเส้นอ้างอิงนะครับ แล้วก็กด Ctrl นะครับปึ๊บปึ๊บ Ctrl คลิก ทุกเส้นที่เราต้องการให้มันเท่ากันโดยการใช้คำสั่ง equal นะครับ ได้แล้วครับ แล้วก็จากนั้นก็จะให้เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ มีความยาวเท่ากัน แล้วก็มีความขนานกันนะครับปึ๊บแล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้ก็จะต้องมีความขนานกันและ equal นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ขนานและยาวเท่ากัน จากนั้นนะครับผมก็จะมาใส่ขนาดของมันนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับเพิ่มออกมา ต้องการให้มีขนาด สี่สิบ นะครับ สี่สิบ มิลลิเมตร ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกออกมาปึ๊บ จะเห็นว่าทุกเส้นตรงนี้นะครับ จะมีขนาด สี่สิบ ทั้งหมด โอเคนะครับ ออกไปก่อนเพราะว่าเส้นเหล่านี้มันเท่ากันหมดแล้ว ก็เลยไม่ต้องกำหนดแล้ว แค่ลอง จะลองวัดขนาดดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องนะครับ ต่อมานะครับ ความยาวตรงนี้นะครับ ให้มีความยาวเท่ากับ ห้าสิบ มิลลิเมตร ก็จะพิมพ์เลข ห้าสิบ แล้วก็ติ๊กถูกออกมาปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจากนี่ถึงนี่นะครับ ให้มีความยาวเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมา สุดท้ายจะกำหนดมุมตรงนี้นะครับ มุม ตอนนี้ร้อยห้าสิบหก กำหนดให้เป็นมุมหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ปึ๊บ ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถกำหนดโดยให้มันเท่ากันโดยใช้มุมเป็นตัวกำหนดก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับปึ๊บได้นะครับ ก็ลบออกไปก็ได้นะครับ delete ออกไปได้นะครับ โอเค เท่ากันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะ โอเค fix ก่อนนะครับ fix fix ไปเลยนะครับให้ ไม่ต้องขยับแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับเป็น แค่ภาพสเก็ตก่อนนะครับจากนั้นก็จะมาทำการ fillet นะครับลบมุมโดยใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ sketch fillet ก็จะเลือกมุมองศาของการ fillet ก็คือ รัศมีของมันนะครับห้ามิลลิเมตรแล้วก็ติ๊กถูก จากนั้นผมก็จะครั้งหนึ่ง fillet ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะถามให้เพื่อความแน่ใจนะครับ เราก็จะต้องตอบอย่างนี้ทุกครั้งนะครับที่เรากด ตรงไหนก็ตามนะครับที่เรา fillet โปรแกรมก็จะเป็นห่วงเรานะครับกลัวเราจะไม่ได้ตามที่เราต้องการ ก็ทำต่อไปนะครับ ทีละเส้นทีละเส้นนะครับ อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ fillet ทุกมุมแล้วนะครับทีนี้ก็ติ๊กถูกออกมาปึ๊บได้แล้วนะครับ ติ๊กถูก เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นการดึงขึ้นรูปเป็นสามมิตินะครับ โดยไปที่คำสั่ง Feature แล้วก็ Extrude Boss Slash Base นะครับ ก็จะมีความหนาขึ้นมาโดยเราสามารถดึงยืดตรงนี้ครับ ความยาวที่เราต้องการก็คือ สี่สิบมิลลิเมตร ดึงมา สี่สิบมิลลิเมตรนะครับตรงนี้พิมพ์เลข สี่สิบ ก็ได้ ติ๊กถูกนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับได้มาแล้วครับเป็นตัวประคองสปริงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอ่อเห็นมุมขอบคมตรงนี้นะครับเราอาจจะต้องการที่จะ ลบคมนิดนึงนะครับสักมิลลิเมตรหนึ่งถึงสองมิลลิเมตรก็เลือกที่พื้นผิวตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ปึ๊บ กด control ด้วย ปึ๊บนะครับสองสองฝั่ง แล้วก็ทำการ fillet ตรงนี้นะครับเป็น fillet ของรูปสามมิติ ก็จะเห็นเป็นโครงร่างคร่าวๆมาก่อนนะครับ ซึ่งรัศมีก็ เลือกที่ สอง หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ พอแล้วนะครับ โอเคติ๊กถูกออกมาก็จะได้เป็น รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับตัวประคอง สปริงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ